ขอความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะโยมนะ หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ก็ เรื่องลักษณะของ สัททารมณ์ อารมณ์คือเสียง เสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างมากมาย ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า เมื่อ เราชอบเสียงเพราะๆเสียงดีๆเราก็ไปแสวงหา เช่น ชอบเพลงก็ฟังเพลง ชอบ ฟัง คำพูดของคนต่างๆก็ไปหา ฟังเอา เสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเสียงด่าคนก็ไม่ชอบ เสียงนินทาคนก็ไม่ชอบ เสียงค่อนแคะ เสียงที่ พูดไปแล้ว คนฟังไม่ชอบ ในมงคลสูตรท่าน ได้บอกเอาไว้ง่ายๆก็คือ เสียงที่ไม่ดีเนี่ยก็คือเสียงที่ ไม่สบายหู ก็คือฟังแล้วขัดอกขัดใจ แต่เสียงที่เพราะๆเสียงที่อ่อนหวานนี่เราชอบ และในทาง คำสั่งสอน มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือในธรรมบทภาคหนึ่ง เรื่องแรกก็คือ ท่านก็พูดถึงเรื่องของ ระหว่างเสียงหญิงกับเสียงชาย ชายก็ชอบฟังเสียงหญิงหญิงก็ชอบฟังเสียงชายอย่างนี้เป็นต้นก็มีในคำสอน มันก็เป็นอย่างนั้นเป็นธรรมชาติของ มนุษย์ทั้งหลายที่เป็นอย่างนั้น เสียงเนี่ยก็เลยมีอิทธิพล แต่เสียงสรรเสริญเยินยอคนก็ชอบ เสียงที่พูดไพเราะอ่อนหวานคนก็ชอบ ฉะนั้น ในทางพระพุทธศาสนาท่านจึง ให้พูดวาจาสุภาษิต ถึงจะเป็นมงคลต่อชีวิต ในลักษณะของสัทธารมณ์อารมณ์คือเสียงเนี่ย ท่านก็จำแนกเอาไว้เป็น สี่ประการด้วยกันนั่นก็คือ โสตปฏิ หนะลักขณัง มีการกระทบ โสตประสาทเป็นลักษณะ คือเสียงที่เราพูดเนี่ยมันก็ต้อง ใช้หูฟัง คือก็ต่อเนื่องกัน เมื่อ ใช้หูฟังเนี่ย ท่านก็บอกว่าเป็น เรื่องของ โสตประสาท ก็คือเป็นเรื่องของหูที่ จะได้รับ ฟังเสียงที่ ต้องการฟังหรือไม่ต้องการฟัง ลักษณะของหูก็คือฟังเสียงนั่นเองสรุปกันง่ายๆในประการ ที่สองก็คือ โสตวิญญาณสะ วิสยภาวะละสัง มีการทำอารมณ์ ให้แก่ โสตวิญญาณ เป็นกิจ อวิญญาณก็คือ ความรู้อารมณ์ อารมณ์ของโสตะก็คืออารมณ์ของที่เข้ามาในหูนั่นเอง ฉะนั้น ทำอารมณ์ให้ เป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็ มีอารมณ์ที่ฟังเสียงอยู่บ่อยๆท่านบอกว่านั่นแหละเป็นกิจของ โสตวิญญาณ ก็คือการ รู้ถึงอารมณ์ต่างๆ ที่มากระทบ หูนั่นเอง ในประการ ที่สาม ตาเสวะ โคจรปจุปทัฏฐานัง มีการเป็น อารมณ์ของ โสตวิญญาณ เป็นผล เมื่อเสียงดีไม่ดีมากระทบ โสตประสาทหรือว่าโสตวิญญาณแล้ว ก็เป็นผลของ การฟังที่ชอบไม่ชอบ ก็จะขยายว่า เป็นผลลัพธ์ ของ การได้ฟังเสียง ในประการที่สี่ จตุมหาภูตะปทัฏฐานัง มีมหาภูตรูปทั้งสี่เป็น เหตุใกล้อันนั้นก็คือ ที่สุดแล้ว รูปร่างกายของเราที่ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแหละ ก็เป็นเรื่องของการรวมของธาตุทั้งสี่นั่นเอง จึงเกิดมีเสียงเกิดมีโสตประสาท โสตวิญญาณที่จะได้รับรู้รับฟังเป็นเหตุใกล้ ที่สุดแล้ว เสียง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเราได้ฟังเสียงเนี่ย ถ้าเสียงที่ทำให้ เราได้แก่นธรรม เราได้ รู้ถึงคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา จนประพฤติปฏิบัติ ไปตาม ทำนองครองธรรมตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ก็จะได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้ ฉะนั้นคำว่าสาวกก็คือผู้แวดล้อม คือผู้ฟังนั่นเอง การที่เราจะ มี ทัศนคติที่ดีมีปัญญาเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการฟัง ทำให้เรามีปัญญาเกิดปัญญา แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามธรรมได้ ถูกต้อง ถ้าตรงกันข้ามถ้าเราไปฟังเสียงที่ไร้สาระ มันก็ไม่ได้ทำให้ ใจของเรา ได้ ชำระสาสางกิเลสหรือว่าหมดกิเลสลงได้กลับว่าไปเพิ่มกิเลสให้กับ จิตของเรานั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติเจริญพร